สวัสดีค่ะทุกๆคนสำหรับวันนี้นะคะก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะเจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ยี่สิบสี่ เดือนมิถุนายน หกห้านะคะ หวยลาวพัฒนา วันนี้แอดให้ติดรูทเบิลนะคะ วันนี้แอดให้รูดศูนย์นะคะ เจาะเม็ดเดียวศูนย์สี่นะคะ หวยลาวพัฒนารูดเบิ้ลรูดศูนย์เจาะศูนย์สี่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหวยลาวพัฒนาของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ